สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรมาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ตั้งหน้านี้นะครับคือเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่จันทร์ธรรมโชโตนะครับ วัดจันทราศรีสุริยวงศ์บ้านสามพร้าวนะครับจังหวัดอุดรนะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเท่าที่พบเจอนะครับอาจะเจออยู่ เนื้อหาเดียวแต่จะมีอยู่สามลักษณะของผิวนะครับ กะสิมีทองแดงผิวไฟนะครับทองแดงล่มดำนะครับ ทองแดงล่งยานะครับค่อนข้างที่หายากนะเท่าที่ผมพบเจอนี่สำหรับล่งยาแล้วก็ทองแดงผิวไฟนะครับ เหรียญหลวงปู่จันทร์นะครับจะมีลักษณะของเหรียญนี่ค่อนข้างสวยงามนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับ เหรียญน้อยกระทัดรัดพอดีเลยเป็นเหรียญทรงเสมาเตี้ยนะครับ ด้านบนเหรียญนะครับจะปรากฏตรงสือไทยว่าหลวงปู่จันทร์ธรรมโชโตซึ่งเป็นชื่อและฉายาของหลวงปู่จันทร์นะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นรูปหลวงปู่จันทร์นะครับครึ่งองค์ค่อนข้างสวยงามโดดเด่นมีเป็นสง่าราศีดูเราเข้มขลังนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นลายกระหนกนะครับนะซึ่งมีความลึก ชัดก็เลยเห็นแบบตื้นๆนะ ศิลปะของเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญแกะมือนะครับบ่แม่นเหรียญกัดน้ำยาหรือว่าเหรียญอ่าใส่เครื่องมือทันสมัย จัดสร้างนะครับนะจะเป็นเหรียญกัดแกะมือนะครับนะ ด้านหลังนะครับจะเป็นยันหานะครับนะจะจะเป็นยันพระเจ้าหาพระองค์นะครับด้านล่างก็สิปรากฏตัวหนังสือไทยว่าวัดจันทรศรีสุริยวงศ์อุดรธานีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ จำไว้ว่าเหรียญหลวงปู่จันทร์นะครับที่นิยมเหรียญหากันเป็นมาตรฐานในวงการพระนะครับคือเหรียญปีหนึ่งหานะครับปีอื่นบ่นิยมเหรียญนะครับนะนิยมแค่เหรียญปีหนึ่งหาเพียง ปีเดียวนะครับ เอาเขาเบิ่งลักษณะของเหรียญเนาะ อ่าเห็นป่ะ เหรียญแกะมือนะครับเขาจะเห็นว่ามีความคมชัดสูงนะครับจะมีเส้นแตกเส้นเกินเส้นริ้วรอยที่เกิดจากการแกะของช่างแกะแม่พิมพ์นะครับ อ่าเพิ่นก็สิรังสรรค์ ฝีมือของเพิ่นออกมานะครับให้สวยงามที่สุดให้สมจริงที่สุดนะครับอ่าเป็นการแกะของแต่ละยุคนะครับนะ เหรียญนะครับอ่าใบหน้าของหลวงปู่จะกลมใหญ่นะครับนะเม็ดตาจะกลมใหญ่นุ่นชัดเจนนะครับตุงใต้ตาจะเด่นเด้งชัดเจนนะครับนะจมูกปีกจมูกนะครับจะมีความคมสูงนุ่นเป็นธรรมชาตินะครับ ตามใบหน้าจะมีริ้วรอยของการลงใบมีดนะครับเพื่อสร้างเข้าโค้งของใบหน้านะครับ อาจจะ มี เส้นเสียนหลายๆนะครับจีวรนะครับจะมีเส้นบ่นี่จะมีเส้นสายฝนเลยนะครับเป็นขีดเป็นขีดเป็นขีดนะอันนี้เกิดจากการ แกะนะครับเกิดจากการแกะแม่พิมพ์นะครับแล้วก็มีการทำความสะอาดเขาก็จะเห็น ร่องรอยของแป้งลวดทั่วทั้งเหรียญนะครับรวมไปถึงเส้น การแกะเกินของใบมีดพร้อมนะครับ ตามข้อซอกข้อนะครับนี่ตามซอกข้อที่เป็นเส้นริ้วๆๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ เสียงก็แหบๆนี่นะครับเด้อเสียงแหบๆเนี่ย จะเป็นยังไงดอกเสียง บ่แม่นไหมไทย ถามหาเสียงก็บ่ได้ <laughs> นี่ ตามจีวรนี่เป็นเส้นริ้วๆอยู่นะครับนี่ ตามพื้นเหรียญก็สิมีเส้นรัศมีกระจายคมๆบางๆนะครับ อันนี้ปลอดเลยนะครับนะปลอดผิวไฟเลยนะครับ มีคราบคาร์บอนของความร้อนเกิดขึ้นเนื่องจากการปั๊มนะครับเขาจะเห็นว่าเป็นลุงๆเลยนะครับ อันนี้คือคาร์บอนความร้อนนะครับเอียงใช้ธรรมดาเกิดขึ้น แล้วซองเหลวไฟมันตัดเมื่อกี้มันออกม่วงแล้วซองเหลวไฟมันตัดนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับนะที่ผมแนะนำนะครับด้านหลังเหรียญที่ผมแนะนำนะให้เบิ่งลักษณะการตัดฝั่งนี้นะครับ เหรียญรุ่นแรกบล็อกแรกจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ อาจจะมีการตัดตรงนี้จะแท่งเง่าออกไปก็ฝั่งนี้นะครับนะเบิ่งชัดเจนพลิกหลังมากคือเบิ่งตรงนี้เลยนะครับนะ ลักษณะการตัดนะครับ เหรียญเก้ มัน ค่อนข้างพบเจอหน่อยนะครับ อย่าไปสนใจรายละเอียดอย่างไรนะครับนะจับจับมาแต่เหรียญมีความคมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญศิลปะแบบการแกะมือนี่นะครับนะที่ผมอย่างที่ผมบอกนี่คือ แท้เลยนะครับบ่ต้องไปเบิ่งอย่างอีกแล้วนะครับ เห็นบ่การแกะนะครับถุงใต้ตาเม็ดตาคมนุ่นชัดเจนนะครับ อ่าด้านบล็อกด้านหน้านะครับมีทั้งแตกแล้วก็บ่แตก ไอ้ที่แตกที่เป็น อ่าเนื้อเกินหลายๆสิคือสลากแบบแบบนี้นะครับนี่ เกิดจากการปั๊มนะครับ อาจจะปั๊มในจำนวนที่หลายพอสมควรแต่หลายนี่บ่บ่เข้าใจว่าหลายปานใดนะครับ ถึงเหตุให้เหรียญแตกได้นะครับหรือแม่พิมพ์อาจจะบ่มีความแข็งแรงนะครับ อาจจะปั๊มไว้หลายหรอกจัก สามพัน ห้าพัน แต่แม่พิมพ์บ่ได้มีความแข็งแรงครับเหตุให้แม่พิมพ์แตกนะครับ อ่าเหรียญก็เลยแตกนำนะครับนะ อ่าว่านี่ จีวรนะครับจะมีเส้นเสียนเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับนะเส้นตามข้ออย่างพวกนี้นะครับ กระนกคมชัดตรงซื้อคมชัดนะครับนี่ กระนกฝั่งนี้หายไปนะครับ นะครับนี่ เหรียญนี้จะเป็นการตัดแบบขยื่นนะครับ บ่แม่นการปั๊มขยื่นนะอันนี้คือตัดขยื่นนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับคำว่าปั๊มขยื่นกับตัดขยื่นนะครับ ปั๊มขยื่นนี่พวกตัวหนังสือจะซ่อนเป็นสองชั้นนะครับ ส่วนตัดขยื่นนี่คือบล็อกแม่พิมพ์ตัวตัดนะครับนะ อาจจะมีการหลวมค้อนอาจจะบ่ได้มีการยึดที่แน่นหนานะครับพอปั๊มลงไปเครื่องปั๊มมัน มีกำลังอัดมหาศาลเนี่ยสามตันห้าตันจังซี่นะครับพออัดลงไปแล้วนะครับ ตัวตัดมันเขยื้อนนะครับ กลายว่ากินเหรียญนะนะครับ กลายว่าตัดกินเหรียญไปเลยนะครับนะแต่ก็สิมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สิกินเหรียญสิตัดจังไหนก็สร้างนะครับลักษณะของการตัดขนาดของการตัดจะขนาดเดียวกันนะครับพวกร่องรอยของการตัดกะตัด มีร่องรอยคือกันนะครับบ่ได้แตกต่างนะ แตกต่างแค่ลักษณะ ของ ตำแหน่งตัดซื่อๆนะครับแต่พวก ขนาด รอยรอยหยักรอยเว้าแล้วก็พวกร่องรอยของการตัดนะครับก็ยังคือเก่านะครับ มื้อนี้ได้มาสองเหรียญเลยสวยแชมป์เลยนะครับนะ ด้านในสวยแชมป์เลยนะครับ ตีอย่างเดียวด้านหลังนี่ด้านหลังเสียครับเป็นอย่างคือว่าเสียเนี่ย เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเขาไปเหมามาจากบ้านนะครับนะเหรียญลักษณะนี้เขาไปเหมามาจากบ้านนะครับนะแล้ว เรื่องบ้านเขากราบไหว้บูชาเนาะจุดธูปจุดเทียน คิดว่าน่าจะเป็นซ่องเทียนหรือซ่องธูปยังสักอย่างเนี่ยนะครับละลายใส่เหรียญนะครับละลายใส่หลังเหรียญนะครับ ด้านหน้านี่ อ่า อีกความยุ่งสีเหลืองนี่ เนี่ยด้านหน้าก็อีกความนี่ อันนี้พวกซ่องถูกซ่องเทียนหรือพลาสติกนะครับก็สิละลายใส่นะครับละลายใส่แล้วก็เลยเป็นลักษณะนี้เลยเสียดายครับเสียดาย เสียดายสองเหรียญได้พอเหรียญผิวสวยๆก็เสียดายนะครับ อ่าเพราะตัวนี้ ลักษณะการตัดลักษณะการตัดของมุมนี่จะยื่นยาวออกไปนะครับในเบื้องเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็คือกัน นะครับยื่นยาวออกไปอีกฝั่งหนึงจะ สั่นเห็นบ่ อ่า แล้วเบื้องตัวตัดครับตัวตัดนะ ลักษณะของการตัดนะครับกะ เบื้องไว้แหละนะครับเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานเนาะนะ เพื่อมือหนามันมีเกตทะลุโลกหลุดออกมานะครับนะ มือนี้มันก็ยังเกกระจอกอยู่แหละมันยังบ่ทันเกแชมป์นะครับ <laughs> อ่านี่ครับตัวตัดนะครับลักษณะตัวตัด เฮ็ดจังไดวะก็สีนั้นตรงนี้เด้อครับเด้อจนนี้จะมีฟันนะครับจะมีร่องรอยการฟันเป็นเส้นอยู่นะครับนี่ อืม มองนี้นะนี่หนึ่งเส้นนี่ มองนี้นะครับมาสองเส้นนะครับนี่เดี๋ยวผมส่องให้เบิ่ง นี่เห็นป่ะนี่ อ่ามองสันนี่จะโน่นขึ้นนะครับนะ อ่ามองนี่นี่เป็นเส้นนะครับนี่ ที่เบิ่งซ้ำนี่แหละนะครับ นี่มองขยักนี่เห็นมัน นี่มองขยักมันมีเส้นกันบ่ตรงกันนะตรงตรงกันนะนะครับ เลยขยักลงมากกับมีเส้นกันอันนี้ไม่มีกล่าวแต่เราก็เห็นอยู่นะครับ คืออ่าลักษณะของการตัดนะครับจะบอกก่อนนะครับว่า อย่างที่ผมบอกนะครับคือจะตัดแบบใดก็สร้างจะตัดขยื่นหรือตัดยังก็สร้างนะครับเส้นของอ่าตัวตัดนี่นะครับมันจะต้องตรงกันนะครับ บางเส้นก็จะเห็นครึ่งเดียวคือเห็นครึ่งเหรียญนะครับบางเส้นก็จะเห็นเต็มทั้งเหรียญเลยนะครับบางเส้นก็จะเห็นแค่ตอนลงใบมีด ที่แรกนะครับนะแค่มองขอบนี่นะครับ เกิดจากตัวตัดมันชำรุดนะครับ พอตัดไปเหรียญอ่าที่ สองสามพันแล้วนะครับนะ คือตัวตัดมันบ่คมแล้วนะครับนะ มันก็สิกินเหรียญได้หน่อยนะครับแต่แรงอัดของเครื่องก็ยังมีอยู่นะครับ พอตัวตัดกดถึงผิวเหรียญแล้วนะครับนะที่นี่ตัวตัดบ่คมนะครับแต่มันมีแรงอัดจากการ กระแทกของเครื่องนะครับนะก็จะเฮ็ดให้ ลักษณะการตัดนี่นะครับ เงาบ่ทอกันแต่จะมีเส้นจะมีตำแหน่งเดียวกันนะครับนะหลายคนงงบ่อาจจะงงอยู่เนาะ <laughs> ผมว่าผมอธิบายในเชิงของคนเหรียญพระแบบง่ายเลยดีครับนี่ ด้านล่างนะครับด้านล่างตรงตูดเหรียญเลยนะครับนะเราจะเห็นแบบเป็นเส้น นะครับเป็นร่องของการตัดอยู่เนาะ ด้านหน้าพลิกมานะครับ นี่ว่า นี่ด้านล่างนี่นะครับเส้นตรงกันเลยชัดเจนนะครับนี่ เห็นชัดเจนเนาะเบื้องมูนี่มันนี่ อืมเดี๋ยวนี่ อ่านี่แหละครับ มองนี้วันนี้ ลงมานี่นะครับนี่ อ่าจะมีเส้นนี้นะครับนี่สองจุดนี่ อ่าเห็นบ่นี่เป็นสองขีดอยู่เนาะ อ่าเหรียญนี่สภาพค่อนข้างดีเสียดายด้านหลังนะครับนะอ่าแต่บ่ต้องทักมาแล้วเด้อนะครับ <laughs> บ่ต้องทักมาถามเด้อว่าเหรียญนี่มีราคาขายบ่นะครับอันนี้เหรียญนี่ขายไปแล้วนะครับเหรียญนี่ขายไปแล้วมีลูกค้าจองไว้แล้วนะครับ แต่ผมก็ได้นำมาลงคลิปก่อนนะครับเพื่อ อ่าให้สมาชิกได้รับชมนะเหรียญหลวงปู่จันทร์นะครับ เหรียญสภาพที่สวยกะสตาร์ทที่พันกว่าบาทขึ้นไปนะครับนะสตาร์ทที่พันกว่าบาทขึ้นไปนะครับนะถ้าย้อนสวยกะ หลักหลายร้อยนะครับหลักหลายร้อยแต่ค่อนข้างหายากนะครับเหรียญมีประสบการณ์นะครับ หลวงปู่จันทร์ก็เป็นหนึ่งในศิษย์สายหลวงพ่อพิบูลนะครับนะเป็นหนึ่งในศิษย์หลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ อ่า ว่ากันว่าเพิ่นได้ร่ำเรียนวิชาสมัยที่หลวงปู่ พิบูลไป อ่าอยู่วัดโพนะครับนะอ่าค่อนข้างที่จะไปมาหาสู่ ไปมาหาสู่ตลอดนะครับสำหรับหลวงปู่จันทร์กับหลวงพ่อพิบูลนะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องเอเดอร์นะครับมื้อหน้านะครับถ้ามีวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดร ถ้ามีเข้ามาอีกก็สิมาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับเอาละครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ด้วยครับเด้อหรือว่ากดติดตามนั่นแหละนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้ามีการอัปโหลดคลิปวิดีโอ ในการแนะนำพระท้องถิ่นของจังหวัดอุดรหรือพระท้องถิ่นของอีสานนะครับจะที่ได้รับทราบรับรู้ทันทีเลยนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับเสียงก็แหบๆเด้อครับเด้อเสียงก็บ่ค่อยดีปานใดก็ขอกราบประทานอภัยการส่งสัญญาณและข้อมูลบางอย่างอาจจะขาดตกบกพร่องไป ก็ขอกราบอภัยไว้ณตรงนี้ก่อนนะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วสวัสดีครับผม